เออ
ลดให้แล้วนะอันนี้เหลือ 1,500 แล้ว
เดี๋ยวนะอันนี้เหลือ
อืม
1,500 บาท
อ่ะ
จะเอา 1,500 บาทไหมหรือว่าจะไปลุ้นกับการจิ้มลูกโป่ง
เออ
อืมลุ้นค่ะ
ลุ้น
อ่ะไปลุ้น
อ่ะเพราะฉะนั้นขายราคาเต็มก่อนนะ 1,800 บาทก่อนนะ
1,800 บาท
เออ
ไม่เมกเอาไว้แล้ว
ไม่ไม่ไม่ลุ้นลูกโป่งว่าได้ลดกี่ได้ลดเท่าไหร่
ลุ้นเลย
หรอ
นี่
เออ
คุณชื่ออะไรนะจ๊ะ
หรอ
ชื่ออะไรนะ
ค่ะ ชื่อใหม่ค่ะ
ใหม่
คุณใหม่
คุณใหม่ได้ดูก่อน
นี่
ดูกูต้า
มันเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
จะบอกว่ามันเข้มข้นมากสำหรับกูต้าไพโอนบายลาบูเต้
ใช่ ใช่มันจะเหมือน
ครับ
นะฮะ
น้ำมันตับปลานะ
มันเหมือนน้ำมันตับปลาเลยนะฮะมันไม่ใช่เป็นเม็ดขาวๆแบบนั้นนะ
ครับ
ไม่ใช่แป้งมันนะคะ
ครับ นี่นะพิเศษนะจ๊ะจะบอก
ครับ
เออ อันนี้ราคาเต็มก่อนที่ 1,800 บาทเดี๋ยวไปเจาะส่วนลดกันว่าคุณ
800 บาท 1,800 บาท
คุณใหม่
ใหม่จะได้ส่วนลดของเมกะไวท์ใช่ไหม
ไม่
ส่วนลดของอะไร
ส่วนลดของนี่แหละอันนี้
กูต้าไทโอนนะคุณใหม่
กูต้าไทโอน
ไปสองกล่องเลยเหรอ
กล่องเดียว
กล่องเดียวแต่ว่าจะได้ลดเท่าไหร่
อ๋อเอาได้ลดให้ใช่ไหมโปรดิวเซอร์เอาให้อ่ะ
เอาไหม เอา
อ่า
คุณใหม่
คุณใหม่นะ
เลือกเบอร์อะไรครับ
เลือกป้ายเลยค่ะ1 ถึง 36 กล้องแพนเลยโลก
อ่า เบอ
ติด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 
ร์ 10
เห็นไหม
ติดเบอร์10
ค่ะ
เบอร์ 10
เบอร์10 นี่
แล้วไม่มีแถมโอ้ย
อ๋อ เปลี่ยนได้ไหมคะ
อ่ะได้
ได้ครับ
กูตกใจหมดเลยเนี่ยเธอเสียงเบาๆทีเธอ
เปลี่ยนเป็น 14 ดีกว่าค่ะ
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรครับ 14
14
โอ้14 อ่ะหยิบมา14
วาเลนไทน์ วันวาเลนไทน์พอดีเลยพรุ่งนี้
สนุกเลยสนุก
พร้อมยังควักตัง
ฮะ
ควักตัง
โปรดิวเซอร์คาวันเปิดกระเป๋าตังค์ให้หน่อยว่าเหลือตั้งเท่าไหร่
อ่ะ
ลุ้นกัน
1,800เหลือ 1,500ไม่เอานะ
ไม่เอา
มาลุ้นอันนี้
ลุ้นเอานะว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์นะ
นี่ถ้าบอกว่าลดถ้าเกิดลดแค่100 เดียววาย ไม่เอาเองว่ะถูกไหมฉันลดได้300ไม่เอาไงจะเปิดป้ายลดเหลือ100 เดียวคุณต้องเอานะอ่ะเข้าซ่วงอ่ะเข้าซ่วงอ่ะเข้าซ่วงสับให้แหลกแล้วแจกให้ผู้มีอ่ะ
ฮะ เข้าอะไรนะ
เข้าซ่วง เข้าซ่วงไง
เข้าช่วง
เข้าช่วงสับให้แหลกแล้วแจกให้ผู้มีเกียรติค่ะ
เข้าช่วง
เชิญครับ
อ่ะเจาะแล้ว
คุณใหม่ลุ้นนะคุณใหม่
ได้แล้ว
คุณใหม่ลุ้นเลยสำหรับในเรื่องของ
ลุ้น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 
ฮะ
กลูต้าไทโอนไบลาบูเต้1 กล่องราคาปกติ
ลุ้นลุ้น ลุ้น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 
1,800 บาทวันนี้คุณใหม่ได้ส่วนลด
ซื้อได้ในราคา 499 บาทเอ๊ะ
499 บาทนะ หมด
อ่ะ
ตังกูหมด
ไม่ยังไงล่ะทีเนี้ย
โอ๊ย อ่ะทำไงได้ล่ะคุณ
วะ
คุณใหม่ก็ได้ราคาจากปกติ 1,800 บาทเหลือเพียง
เหลือ 499 บาท
499 บาท โอ้เป็นไงคุณอย่าร้องไห้สิ อย่าร้อง อย่าร้องอ่ะคุณใหม่พอใจไหมคะ ไม่พอใจต้องพอใจเลยเนาะ ไม่พอใจต้องพอใจเนาะอ่ะราคายังไงคุณ
ค่ะ พอใจค่ะ
โอเคไม่แถมไหมนะ
ไม่แถมนะ
ตั้งค่ากินก๋วยเตี๋ยวเลิกรายการยังไม่มีเลยเนี่ย
ไม่แถมนะ
อ่า
ไม่แถมให้โอเคค่ะคุณใหม่ยังไงฝากติดตามรายการด้วยทุกวันจันทร์
ครับ
สามทุ่มครึ่ง นะคะฝากบอกเพื่อนๆให้ดูด้วยนะ
ครับ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ได้เลยค่ะงั้นฝากเบอร์ไว้กับ
ครับ
พนักงานด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ครับสวัสดีครับนะครับ
ับเย้
อ่ะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมท่านไหนที่ต้องการกูต้าไทโอนบายไล
อ่า